ค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนนราสิกขาลัยพร้อมก้าวไกลสู่ความเป็นระดับเพชร ยืนหนึ่งเรื่องกิจกรรมและสันทนาการ วิชาการเป็นเลิศไม่แพ้ใคร เพราะพวกเราคือ แกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนนราสิกขาลัย ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนนราสิกขาลัยเป็นองค์กรนักศึกษา ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทีมงานเพื่อร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหา และร่วมฝ่าฟันวิกฤตยาเสพติดมากมายตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีด้วยความตั้งใจ ทุ่มเทจากการงานทีมงาน ด้วยการเริ่มจากการวิเคราะห์ตนเอง วิเคราะห์งาน วิเคราะห์ทีมงาน พัฒนาเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีห่างไกลยาเสพติด และเพื่อมุ่งสู่จุดหมายและชัยชนะค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีกรหนวกสอน ประธานชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนนราสิกขาลัย
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวพรสิริวัฒนชัย รองประธานคนที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิวกรณสงขลารองประธานคนที่สอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนหารเก็บเลขานุการ
พวกเราทั้ง สี่ คนเป็นแกนนำชุดใหม่ที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการสืบสานความเป็น To be number one จากรุ่นสู่รุ่นโดยพลังขับเคลื่อนที่เข้มแข็ง เข้มแข็ง ของเยาวชน To be number one รวมเป็นพลังแห่งความสามัคคีสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพเพื่อมุ่งสู่ระดับยอดเพชร
โดยมีรูปแบบการดำเนินงานเพื่อเกิดเครือข่ายขยายผลงานโครงการ To be Number One ที่นำไปสู่การส่งเสริมให้เยาวชน รวมกลุ่มดูแลแก้ปัญหาพัฒนาตนเอง พึ่งพาตนเองได้ โดยนำองค์ประกอบ สามกอมาเป็นกรอบการดำเนินงานดังนี้
กกรรมการจำนวนสองชุดด้วยกันได้แก่ชุดที่หนึ่งคณะกรรมการที่ปรึกษา ชุดที่สองคณะกรรมการที่แต่งตั้งสมาชิกภายในโรงเรียน ซึ่งปัจจุบันเป็นคณะกรรมการรุ่นที่สิบแปดเพื่อต่อต่อการทำงานของชมรม To be Number One
กองทุน มีกองทุนส่งเสริมจากสมาชิกผู้ปกครองและครู งบประมาณทุนอุดหนุน และการจัดกิจกรรมหารายได้ โดยใช้นวัตกรรมตลาดอาชีพ ทำให้ปัจจุบันมีเงินในกองทุน
หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท
มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่เป็นปัจจุบัน แสดงให้เห็นถึงการใช้จ่ายเงินชัดเจน ตลอดจนมีการประชุมชี้แจงรายรับรายจ่ายให้แก่คณะกรรมการ To be Number One ผ่านที่ประชุมครั้งเรียนละสองครั้ง
กิจกรรมดำเนินงานตามหลักสามยุทธศาสตร์แผนกิจกรรมสมพอใจและความต้องการของสมาชิก มีเป้าหมายด้วยเยาวชนเพื่อเยาวชนยึดหลักเด็กทำผู้ใหญ่หนุนจัดแผนกิจกรรมตามมติที่ประชุมคณะกรรมการตามหลักสามยุทธศาสตร์ซึ่งประกอบไปด้วยสามสอคือ
สอหนึ่งสอสร้างกระแส ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการสร้างกระแสนิยมในกลุ่มเยาวชน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด ผ่านสื่อและกิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย To be number one
ทำอินสตาแกรมประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ Facebook และ ไลน์ เพจ เอส ทู บี Number One เอกสารประชาสัมพันธ์และกิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก ส่งผลให้ปัจจุบันสมาชิกคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย
สองสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน โดยผ่านกิจกรรมกด To be Number One Idol เยาวชนต้นแบบเก่งและดี และการขึ้นแคมป์ To be Number One มีการจัดตั้งศูนย์เข้าใจ To be Number One ในสถานศึกษา จัดกิจกรรมที่หลากหลายมุ่งเน้นให้เยาวชน เป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติดตามแนวคิดที่ว่า
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา
แก้ปัญหา
อี คิว ให้กับสมาชิกปัจจุบันมีคณะกรรมการศูนย์เพื่อนใจ To be Number One รุ่น สิบแปด เป็นแกนนำให้บริการโดยมีกิจกรรมดังนี้
บริการให้คำปรึกษากับสมาชิกที่ต้องการคำปรึกษาผ่านทางออนไลน์และ onsite จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์จัดกิจกรรมกลุ่มเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับสมาชิกที่มีปัญหาทางด้านการเรียน ในรูปแบบพี่สอนน้อง และจัดกิจกรรมฝึกทักษะการคิดพัฒนา อี คิว ให้กับสมาชิกทั้งโดยตนเองและเป็นกลุ่ม
และจากกิจกรรมโครงการใครติดยายกมือขึ้นการตรวจคัดกรองปัสสาวะสมาชิก
ใครติดยายกมือขึ้น
TO BE NUMBER ONE ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ปัจจุบันนวัตกรรม เอ็น เอส จี หก อาร์ Model ของสถานศึกษาดำเนินการ ส่งผลให้การตรวจคัดกรองนักเรียนไม่พบนักเรียนเกี่ยวข้องกับสารเสพติด และยังส่งผลให้ทางโรงเรียนของเราได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และใบมุกต้นแบบระดับทอง และกำลังพัฒนาเข้าสู่ต้นแบบระดับเพชรในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
สามสองสร้างและพัฒนาเครือข่ายยุทธศาสตร์ที่สามการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรม To be Number One โรงเรียนนราสิกขาลัยได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการ To be Number One ระดับอำเภอเมืองนราธิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และชมรม To be Number One โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาได้มีการมาศึกษาดูงานที่ชมรม To be Number One โรงเรียนนราสิกขาลัยและเรายังได้มีการขยายเครือข่ายไปยังโรงเรียนและชุมชนต่างๆโดยการสร้างศูนย์เรียนรู้ตำนานเล่าขาน To be Number One นราสิกขาลัย
กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชาว TO BE สู่สมาชิกเครือข่าย โดยจัดกิจกรรมร่วมกับชมรมกลุ่มต้นแบบของจังหวัดนราธิวาส และจัดกิจกรรม TO BE Number One สัญจรให้กับโรงเรียนในจังหวัดนราธิวาสเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีความกล้าแสดงออกในทางที่เหมาะสม เป็นที่ยอมรับและมีความภาคภูมิใจในตนเอง
และสามารถขยายเครือข่ายให้แก่โรงเรียนบ้านมนันกาหยี โรงเรียนวัดโคโก สกรศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนราธิวาส และเรายังมีชมรม To Be Number One โรงเรียนนราธิวาส อำเภอเมืองนราธิวาส เครือข่ายที่สามารถรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่สองเข้าร่วมประกวดระดับประเทศอีกด้วย
และสามารถผลักดันชมรม To be Number One โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกรมหลวงฮิวาราชนครินทร์บางบ่อประชารักษ์เข้าร่วมการประกวดระดับภาคใต้ได้เป็นปีที่สองอีกด้วยนะ
จากผลการดำเนินกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมา ก่อให้เกิดนวัตกรรมตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน มี ยี่สิบเจ็ด นวัตกรรม และนวัตกรรมใหม่ หก นวัตกรรมด้วยกันดังนี้ ทางด้านยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ก่อให้เกิดนวัตกรรมคลิปสั้น TikTok รู้เท่าทันยาบ้า จำนวน หก คลิป ได้รับเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรจากสำนักคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด
นวัตกรรม TikTok พักยามหาสุขเพื่อปลุกกระแสให้วัยรุ่นเกิดความเข้าใจตระหนักรู้ถึงพิษร้ายของยาเสพติดทำให้เยาวชนบุคคลภายนอกบนโลกโซเชียลเกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องไม่เข้าใกล้ยาเสพติด
นวัตกรรมเรื่องราวดีๆที่มีมาแชร์ เป็นนวัตกรรมที่ส่งเสริมให้เยาวชน ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆของผู้กระทำความดีในชีวิตประจำวันผ่านสื่อโซเชียล Facebook Instagram TikTok เพื่อสร้างแรงบันดาลใจที่ดี ให้เยาวชนหันมามองต้นแบบที่ดีแทนการหันไปหาสิ่งเสพติด และยังได้กระจายบรรยากาศดีๆสู่สังคมอีกด้วยค่ะ
ยาเสพติดสองก่อให้เกิดนวัตกรรม Art and Drug ศิลปะกับยาเสพติดประโยชน์ภายในชมรมเพื่อเสริมสร้างศักย ภาพของนักเรียนภายในโรงเรียน ให้มีความสามารถและความถนัดด้านศิลปะ ให้นักเรียนหันมาทำกิจกรรมที่มีประโยชน์เพื่อหลีกเลี่ยงการติดสารเสพติด ประโยชน์ภายนอกชมรมเพื่อเผยแพร่แนวความคิดที่เป็นรูปธรรมให้กับชุมชนและสังคมรอบข้างได้เห็นถึงแนวความคิดที่มีหลักการในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
นวัตกรรมดาวดวงใหม่สู่ความเป็นหนึ่งประโยชน์ภายในชมรมก่อให้เกิดกลุ่มเยาวชนต้นแบบเก่งและดีหันทำกิจกรรมที่มีประโยชน์และฝึกพัฒนาทักษะทางด้านการร้องและการเต้นและหลีกเลี่ยงกิจกรรมให้เสี่ยงติดสารเสพติดประโยชน์ภายนอกชมรมช่วยนักเรียนผู้ปกครองมีความสุขรู้สึกดีต่อกิจกรรมและในปีนี้สามารถผลักดันผู้เข้าประกวดเป็นของต่อระดับภาคจำนวนหนึ่งคนด้วยนะ
การที่สามก่อให้เกิดนวัตกรรม To Be สานฝันปันน้ำใจสู่ชุมชนเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับชุมชนในเรื่องของยาเสพติดทำให้ชุมชนเกิดความสงบสุขและหลีกเลี่ยงปัญหาของยาเสพติดนวัตกรรมทั้งหกได้เผยแพร่ลงในสื่อโซเชียลของชมรมและจากการทำงานในรูปแบบดังกล่าวก่อให้เกิด สิบสาม องค์ความรู้ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันและในปีนี้มีองค์ความรู้ที่พัฒนาต่อยอดองค์ความรู้อีบุ๊กสืบสานเล่าขาน To Be Number One จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องให้สมาชิกรุ่นพี่เขียนประสบการณ์และความรู้สึกตรงที่มีต่อการทำงานในชมรม To Be Number One ส่งต่อให้รุ่นน้องเพื่อการทำงานที่ยั่งยืนของชมรมและเผยแพร่ไปยังชมรมเครือข่าย
ในปีนี้ได้เกิดองค์ความรู้ใหม่สององค์ความรู้องค์ความรู้หนึ่งองค์ความรู้ทักษะการนำเสนอผลการทำงานชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาประโยชน์ภายในสมาชิกมีทักษะการนำเสนอผลการงานอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพประโยชน์ภายนอกเครือข่ายในจังหวัดและต่างจังหวัดสามารถศึกษาเรียนรู้แนวทางการขับเคลื่อนชมรมเพื่อพัฒนาชมรมของตัวเองต่อไป
ความรู้ที่สององค์ความรู้แนวทางการขับเคลื่อนชมรม To Be Number One อย่างยั่งยืนในศึกษาประโยชน์ภายในถ่ายทอดแนวทางการขับเคลื่อนโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างถูกต้องกว้างขวางและมีประสิทธิภาพประโยชน์ภายนอกเครือข่ายในจังหวัดและต่างจังหวัดสามารถศึกษาแนวทางการขับเคลื่อนชมรม To Be Number One เพื่อนำไปพัฒนาการดำเนินงานชมรม To Be Number One ของตัวเองต่อไป
ผลการสำรวจความพึงพอใจต่อการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์สามยุทธศาสตร์พบว่าสมาชิกมีความพึงพอใจในระดับดีมากคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย
การจัดการทั้งเชิงรับทั้งเชิงรุกทั้งด้านเครือข่ายนวัตกรรมองค์ความรู้ส่งผลให้เกิดประโยชน์ทั้งในนอกศึกษาในสี่ประเด็นคือประเด็นที่หนึ่ง
ต่อสมาชิกทำให้นักเรียนในสถานศึกษาและเครือข่ายรู้จักใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดมีความภูมิใจในตนเองรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและมีความสามารถด้านกิจกรรมและวิชาการระดับดีมาก
ประเด็นที่สอง
สองเครือข่ายไม่ใครในจังหวัดและต่างจังหวัด สามารถศึกษาองค์ความรู้ที่เผยแพร่ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อพัฒนาการดำเนินงานชมรม To Be Number One ของตัวเองต่อไป ประเด็นที่สาม
จังหวัดทำให้จังหวัดนราธิวาสมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ
ประเด็นที่สี่ต่อบุคลากรเกิดเครือข่ายกัลยาณมิตร To Be Number One ชมรมเครือข่ายความพอใจต่อการพัฒนาสามด้านของชมรม To Be Number One โรงเรียนนาราสิกขาลัยระดับดีมาก
นอกจากนี้เพื่อความมั่นคงของชมรม เราจึงมีการวางแผนปฏิบัติงานระยะสั้น โดยจัดทำนวัตกรรมวาเลนไทน์เขียนด้วยใจฝากไว้ในบอร์ด และองค์ความรู้ เอ็น โอ พี อี
แผนระยะยาวได้มีการจัดทำนวัตกรรม To Be เคลื่อนที่และองค์ความรู้ เอ ที ซี การงานที่ยั่งยืนของชมรม
ผลการดำเนินงานได้เกิดครอบครัวโครงการ To Be Number One ที่มั่นคงและมีความต่อเนื่องยั่งยืนนำพาเยาวชน เป็นหนึ่งเดียวไม่พึ่งยาเสพติด ซึ่งพี่แกนนำที่ผ่านมาสามารถศึกษาต่อมหาวิทยาลัยต่างๆ เติบโตเป็นผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดีเสริมสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติ
พี่เฟิร์สนายกิตวัฒน์บุษวัสดิ์แกนนำรุ่นที่เจ็ดสามารถเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยรัฐสำนักวิทยาศาสตร์หลักสูตรวิทยาศาสตร์อาหารและยาได้
พี่ปานนางสาวปานประดับปิยธรรมคุณ เป็น แกนนำรุ่นที่สิบเจ็ดสามารถเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยทักษิณคณะวิทยาการจัดการเพื่อการพัฒนา สาขาบริหารงานตำรวจและกระบวนการยุติธรรม
ที่ขิงนางสาวชยานรจนาแกนนำรุ่นที่ สิบเจ็ด สามารถศึกษาต่อมหาวิทยาลัยทักษิณคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬาสาขาสาธารณสุขชุมชน
ที่ภูนายเศรษฐวุฒิวรชัยศิลป์แกนนำรุ่นเจ็ดสามารถเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะการบริหารธุรกิจและการบัญชี สาขาการจัดการธุรกิจบริการและอีเวนต์ชมรม TO BE Number One โรงเรียนนราสิกขาลัยภาคภูมิใจที่ได้น้อมนำและสานต่อพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และภาคภูมิใจทำงานโครงการ TO BE Number One อย่างต่อเนื่อง
เราสัญญาจะนำพาเยาวชน ให้ทุกคนก้าวไกลในทางคิด พัฒนาให้เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด สร้างชีวิตที่สดใสด้วยพลังใจ จะก้าวเดินสู่อนาคตที่มั่นคง เป็นธงชัยนำทางอย่างยิ่งใหญ่ สานความฝันสร้างสังคมที่ก้าวไกล เพื่อวันใหม่ที่งดงามและยั่งยืนนราสิกขาลัยสวัสดีค่ะ